สวัสดีครับ และนี่คือ Watchin What รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเด็ดๆจากอนิเมะเกมหนังและซีรีส์ที่พวกเราชื่นชอบมาแบ่งปันให้ท่านได้รับชมกันด้วยใจครับ วันนี้เราจะมานำเสนอข่าวคราวของเกมโปเกมอนภาคใหม่ ที่จะลงบนเครื่อง Nintendo Switch ในวันที่ 28 มกราคม 2022 นั่นก็คือ Pokemon Legends Arceus นั่นเองนะครับ โดยที่โปเกมอนภาคนี้นะครับจะยังไม่ใช่โปเกมอนภาคหลักในเจนใหม่นะครับ สังเกตได้จากหน้าปกเลยครับโปเกมอนภาคหลักเจน 1-8 ที่ผ่านมา ก็จะมีเทพประจำภาคอยู่ที่หน้าปก ซึ่งเทพของภาคนี้นั่นก็คือ Arceus ปรากฏตัวครั้งแรกในเจน 4 โปเกมอนภาคนี้จะเล่าถึงภูมิภาคชินโนในสมัยก่อน หรือชื่อดั้งเดิมว่าภูมิภาคฮิซุย ซึ่งก็คือยุคเริ่มต้นของโปเกมอนนั่นเองนะครับ เราจะได้เห็นทั้งโปเกมอนยุคเก่า โปเกมอนร่างฮิซุย และโปเกมอนใหม่ๆ ที่เกมได้เผยตัวอย่างมาให้เราได้ชมเรื่อยๆ ในช่วง 2-3 เดือนที่ผ่านมา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเกมโปเกมอนภาคนี้ฉีกกฎจากโปเกมอนภาคก่อนๆไปอย่างสิ้นเชิง โดยที่ภาคนี้นะครับจะเป็นเกมแนว Open World หรือว่าเปิดโลกนั่นเอง เราจะสามารถเดินไปสำรวจที่ไหนก่อนก็ได้ วิ่งได้ทั่วแผนที่เลย และฉากต่อสู้ก็ว้าวมากนะครับ ตัวละครเราเนี่ยสามารถโดนโปเกมอนโจมตีใส่ได้แล้ว หลังจากปลอดภัยมาตลอด 20 กว่าปีนะครับ ตอนนี้เรามีโอกาสเจ็บตัวบ้างแล้ว ระบบเกมของภาคนี้นะครับมีรูปแบบใหม่ๆหลายอย่างที่น่าสนใจ แต่เป็นที่น่าเสียดายว่าภาคนี้นะครับเป็นแบบ Single Player หรือว่าเล่นคนเดียวนั่นเอง เราจะติดต่อกับคนอื่นๆได้ก็แค่ทำการซื้อขายแลกเปลี่ยนที่หมู่บ้าน Jubilife ที่เกมกำหนดมาเท่านั้น และในภาคนี้นะครับเราจะได้พบกับ Noble Pokemon ซึ่งก็คือโปเกมอนพิเศษที่ทรงพลัง โดยที่ชาวฮิซุยให้ความเคารพนับถือ และได้มอบหมายให้กลุ่มคนผู้ดูแลนะครับหรือว่า Wardens คอยปกป้องพื้นที่และคอยหาอาหารให้พวกมัน ในระหว่างการเดินทางนะครับ เราจะต้องตามหาพวกมันให้เจอเพื่อที่จะช่วยเหลือหรือว่าท้าสู้กับมันก็แล้วแต่สะดวกเลย และนอกจาก Noble Pokemon แล้วคุณจะได้พบกับ Alpha Pokemon ซึ่งก็คือโปเกมอนป่าที่ตัวใหญ่กว่าปกติและมีตาโตสีแดง โดยที่พวกมันนั้นจะแข็งแกร่งกว่าโปเกมอนป่าทั่วๆไปที่คุณเคยเจอมาแน่นอน พูดถึงข่าวคราวจากเกมไปแล้วมาพูดถึงเวอร์ชันการ์ตูนกันบ้างดีกว่านะครับ โดยที่จะมีการเปิดตัวตอนพิเศษ 2 ตอน ซึ่งจะแทรกมาใน Pokemon Journeys แต่จะเป็นการเล่าเรื่องราวของ Pokemon Legends Arceus โดยเฉพาะในชื่อตอนว่า God Arceus หรือก็คือเทพเจ้า Arceus นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นการเดินทางย้อนอดีตไปสำรวจภูมิภาคฮิซุยของซาโตชิและโก แต่ก็ยังดีนะครับที่มีฮิคาริมาร่วมในการเดินทางครั้งนี้ด้วย ตอนพิเศษทั้ง 2 ตอนนี้นะครับจะฉายใน Amazon Prime โดยจะเปิดตัวตอนแรกวันที่ 21 มกราคม และตอนที่ 2 วันที่ 28 มกราคม วันที่เกมออกพอดีเลย ซึ่งแฟนๆโปเกมอนก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ เพราะนอกจากจะฉายแค่ที่ Amazon Prime แล้ว จะมีแค่ประเทศญี่ปุ่นเท่านั้นที่จะดูตอนพิเศษ 2 ตอนนี้ได้ <laughs> ขำแห้งเลย แต่อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะครับหลังวันที่ 28 ที่ประเทศญี่ปุ่นเขาได้ดูกันอย่างสนุกสนานแล้ว ประเทศอื่นๆก็อาจจะดูได้เหมือนกันนะครับ ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปว่าจะมาถึงประเทศไทยเราเมื่อไหร่ ก็จบลงไปแล้วนะครับกับข่าวเกมและแอนิเมชันของโปเกมอนภาคใหม่ และถ้าหากชื่นชอบเรื่องราวแบบนี้ก็สามารถกดไลค์และกดติดตามเอาไว้ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อๆไป หากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สวัสดีครับ